สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ The Boys กันต่อดีกว่า หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมเราได้พูดกันถึงเรื่องราวของ Stormfront ไปกันถูกไหมว่าเธอคนนี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่คนใหม่ ที่ได้เข้ามาอยู่ในทีม The Seven นะครับผมแทนทานลูเซนนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมเธอยังมีพลังอ่านใจ ซึ่งเรียกได้ว่าเธอคนนี้เนี่ยน่าจะมาเป็นหอกฆ่าแคร่งที่คอยเอามาจัดการกับโฮมแลนเดอร์เลย แต่นะครับผมในตัวอย่างเนี่ยก็ยังมีการ show off และ showcase ฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นปัญหากับฮีโร่ทั้งทีมเลยก็ได้ ไม่สิ ต้องเรียกได้ว่าเป็นปัญหากับฮีโร่ทุกคนเลยหรือเปล่า เขาคนนี้นะครับผมก็คือ Black Noir นั่นเองครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นเช่นไรเนี่ยเราจะมาเจาะกันนั่นเอง แม้ว่าในตัวอย่างจะออกมาไม่เยอะมากนะครับผมแต่ก็ได้มีการยืนยันอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากมายเลย และเราจะอิงข้อมูลจาก comic นะครับซึ่งหากใครไม่ได้อยาก spoil อะไรเนี่ยนะครับผมไม่อยากถูก spoil ก็แนะนำว่าปิดคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนเลย เพราะว่าเรื่องราวการ spoil นี้นะครับผมจะส่งผลถึงเนื้อเรื่องหลักเป็นอย่างมากครับและเรียกได้ว่าเป็นจุดสำคัญของเรื่อง The Boys เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นใครกลัวจะพลาดไปเนี่ยก็ปิดไปก่อนหรือใครเพิ่งเริ่มดู comic เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้รู้ spoil เนี่ยก็ไปดู comic ก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีการ spoil แบบรุนแรงจัดหนักมากๆนะครับผมเราให้โอกาสทุกคนแล้วนะเราให้โอกาสท่านแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับโดยในตัวอย่างเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องการที่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับได้ส่ง Black Noir ไป ไม่สิต้องเรียกว่า Vought อเมริกันได้ส่ง Black Noir ไป จัดการกับฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้มีพลังวิเศษ แต่เป็นฮีโร่ของพวกอัฟกันแทน ก็คือฮีโร่ของผู้ก่อการร้ายนี่แหละ ในสายตาของอเมริกาฮีโร่ของเราผู้ก่อการร้ายจะถูกเรียกว่าอะไรครับ ตัวร้ายยังไงล่ะครับ โดยไอตัวร้ายเนี้ยมันก็เกิดจากความตั้งใจของพวก Vought หรือว่าโฮมแลนเดอร์เองเนี่ยแหละ ที่เขาต้องการที่จะสร้าง supervillain ขึ้นมาและเนี่ยก็ได้มีการส่งไปจัดการแล้วโดยไอตัวเนี้ยนะครับผมที่มันปล่อยพลังระเบิดออกมาได้เนี่ยมันโชว์ให้เราได้เห็นแล้วในซีซั่น1ถูกไหมในตอนหลังๆของซีซั่น1เลยคราวนี้ซีซั่น2เปิดมานะครับ Black Noir ได้ถูกส่งไปฆ่าชายคนนี้ โดยในระหว่างการไปฆ่าเนี่ย Black Noir ก็ได้ฆ่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าฆ่าเรียบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหรือว่าเพื่อนอ้วนๆเพื่อนของไอ้คนคนนั้นไอ้ที่มันเป็น supervillain เนี่ยก็ถูกฆ่าตายถูกมีดแทงคือเรียกได้ว่าไปฆ่าล้างครัวเลยนะครับแต่แน่นอนล่ะก่อนที่ตัวของ Black Noir เนี่ยจะเข้าไปจัดการกับเจ้าวายร้ายคนนั้นได้นะครับผมวายร้ายคนนั้นก็จัดการระเบิดพลังใส่ Black Noir เรียกได้ว่าอาคารเนี่ยไฟลุกไหม้ออกมาคือระเบิดแรงมาก แต่หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่า Black Noir เนี่ยนะครับผมไม่เป็นอะไรเลยครับมีรอยไหม้ที่ตัวนิดหน่อยแล้วจากนั้นเนี่ย Black Noir ก็จัดการตัดหัวชายคนนั้น แถมในตอนที่เดินออกเนี่ยยังไปเจอกับเด็กชายคนหนึ่ง Black Noir นะครับผมยังหยิบตุ๊กตาขึ้นมากวนตีนอีกจากนั้นก็เดินออกไป ซึ่งถ้าเป็น Black Noir ใน comic นะครับก็คงฆ่าเด็กตายไปด้วยแล้ว แต่เอาเถอะครับมันคงจะโหดไปเขาก็เลยไม่ใส่มาใน ตัวซีรีส์นั่นเอง แต่ฉากนี้นะครับผมอย่างที่เรารู้กันมันอาจจะโชว์ถึงความโหดของ Black Noir ว่าเขาเป็นแบบโคตรนักฆ่าบรมมหานักฆ่าเลย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นเยอะมากๆเลย แล้วเรามาเริ่มเจาะกันตรงนี้ดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับผมการที่เราจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยเราขอย้อนกันไปตรงซีซั่น1นิดนึงครับผมในฉากผู้ก่อการร้ายโผล่ออกมาเนี่ยนะครับผมแล้วเขาใช้พลังเนี่ยมันได้ฆ่ากองทหารของทหารอเมริกาทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าเราเห็น Black Noir ที่มันโผล่มาในซีซั่น1เนี่ยโชว์ skill การต่อสู้เรียกได้ว่านึกว่านินจานะครับโหโหดมากๆเราก็คงคิดว่าอ๋อไอ้ Black Noir เนี่ยมันเป็นเหมือนแบทแมนแน่เลยว่ะเป็นตัวล้อแบทแมนของ Justice League หรือเปล่า ที่แบบว่าเอามาใส่ใน The Seven เพราะ Homelander เนี่ยก็เหมือนซูเปอร์แมนใช่ไหมล่ะครับ อันนี้เหมือนแบทแมนเวอร์ชันนินจา แต่แน่นอนแหละถ้าเป็นแบทแมนเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันรับแรงระเบิดขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะครับระเบิดขนาดนั้นนี่คือแน่ตายอยู่แล้ว แต่ในตัวอย่างเรากลับเห็นว่า Black Noir เนี่ยเป็นแค่รอยไหม้แบบไหม้ภายนอกด้วยซ้ำไป ไม่ได้ทะลุเข้าไปในตัวร่างกายข้างในของเขาเลย คือผิวหนังชั้นนอกแค่ถูกไหม้ออกไปแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผมก็ยังคงอยู่ปกติดีอยู่ แถมยังยืนต่อได้เรียกได้ว่าสู้ต่อกันได้แบบไร้ความเจ็บปวดเลยก็ว่าได้นะครับคือสู้ต่อกันแบบว่าสภาพสมบูรณ์ 100% ไปเลย แล้ว Black Noir เนี่ยก็สามารถจัดการตัวร้ายตัวนั้นได้อย่างง่ายดายเลยครับคนธรรมดาที่ไหนมันจะเก่งได้ขนาดนี้แล้ววะใช่เลยครับนี่เป็นการใบ้ถึงความสุดยอดของตัว Black Noir มานั่นเอง ว่าเขาน่ะเก่งขนาดไหนโดยตัวของเขาเนี่ยมีอุปลักษณ์นิสัยที่ไม่พูดไม่จาอะไรอยู่แล้วทำให้เราไม่รู้ถึงเสียงของเขาถูกไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันใน comic เลย และใน comic เองเนี่ยตลอดเรื่องราวนะครับก็จะมักมีการใบ้ถึงพลังของ Black Noir มาเสมอ อธิบายว่าเอ้ยมันเก่งนะ หรือมันมีอะไรปริศนาให้เราน่าค้นหาอยากรู้ตลอดเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีเดียวกันที่ทางซีรีส์นั้น adapt มาใช้นะครับเพราะถ้าจะเอาให้เหมือนกันใน comic เนี่ยผมว่า CG คงแบบหมดตูดนะครับผมเพราะว่าฉากมันอลังการงานสร้างมากๆเลยใน comic เนี่ยแล้วก็ Black Noir นะครับผมโชว์พลังแต่ละทีคือแบบเก่งโม้มากๆเลยนะครับและสิ่งที่ Black Noir แอบไปทำเนี่ยก็เรียกได้ว่าวิปริตเกินกว่าที่จะมาลงในหนังได้มันโหดร้ายเกินไปอีกทำให้ทางซีรีส์เนี่ยก็ต้องเข้าใจแหละว่าเขาก็ต้อง adapt อะไรต่างๆมาถ้าผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยแค่นี้มันก็โหดมากแล้วนะมันตัดหัวคนออกมาห้อยต่องแต่งเลยเนี่ยเลือดสาดเลือดกระจายยังไม่โหดพออีกเหรอ เราจะบอกว่าใช่ครับ มันยังไม่โหดพอ แล้วมันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน comic เลยครับผม และ Black Noir เนี่ยครับ ใน comic เนี่ยมันถูกยกตัวอย่างอ้างพลังมาอย่างในตอนเหตุการณ์ 911 อย่างเงี้ย ตัวของ Black Noir นะครับผมได้บุกไปพร้อมกับ The Seven ในการไปกอบกู้เครื่องบิน แต่ Black Noir เนี่ยนะครับผมถูกปีกเครื่องบินชนให้แล้วเขาก็ตกลงมาจากเครื่องบินนะครับ แต่หลายๆคนก็งงว่าเฮ้ย Black Noir มึงตกมาจากอากาศสูงมากๆเนี่ยนะครับผมตกมาจากเครื่องบินอะทำไม Black Noir แม่งไม่เป็นอะไรเลยไม่ตายเลยอันนี้ก็เป็นแบบการใบ้พลังมา อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับว่าเอ้ยโดนระเบิดมาแต่ทำไมไม่เป็นอะไรเลย และสุดท้ายนะครับผมมันก็จะเฉลยออกมาว่าที่แท้จริงแล้วที่ Black Noir เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นอะไรเลย มันดูเก่งมากๆ แล้วมันไม่พูดอะไรเลยเนี่ยมันมีสาเหตุเพราะอะไรครับหนึ่งนะครับผมสาเหตุที่ Black Noir ไม่พูดเลยก็เพราะว่า ตัวของเขานะครับผมมีเสียงเหมือนกับหนึ่งในสมาชิกของ The Seven เป๊ะๆ 100% เลยนะครับ และ2นะครับผมการที่ Black Noir ต้องปิดหน้าปิดตัวตลอดเวลาก็เพราะว่าเขามีรูปลักษณ์เหมือนกับหนึ่งในสมาชิก The Seven เป๊ะๆ 100% เลย ใช่เลยครับผม Black Noir เนี่ยคือร่างโคลนของ Homelander และไม่ใช่ร่างโคลนธรรมดานะครับ เป็นร่างโคลนเวอร์ชันอัปเกรดด้วยนั่นเอง เหวอกันเลยสิครับผมเหวอกันเลยสิ แต่แน่นอนครับมันพีคไปกว่านั้นอีกครับ เพราะว่า Black Noir เนี่ยที่เขาต้องไม่พูดไม่ทำอะไรเลย เขาเป็นร่างโคลนของ Homelander ก็จริง แต่เขามีหน้าที่อยู่หน้าที่เดียวในชีวิตของเขานะครับ คือการจัดการฆ่า Homelander ถ้าเกิด Vought อเมริกันเห็นว่า Homelander นั้นมันเกินจะควบคุมไหวแล้ว มันแบบเลยเถิดเกินไปแล้ว เขาจะสั่งให้ Black Noir มาฆ่าในทันที และด้วยความที่ว่า Black Noir เนี่ยนะครับผมหน้าตาเหมือนกับ Homelander ทุกอย่าง แต่เขาทำอะไรไม่ได้อะพูดยังไม่ได้เลย มันทำให้ Black Noir นะครับผมเริ่มมีอาการวิปริตต่างๆออกมา เช่นการออกไปฆ่าคนหรือการแต่งตัวเป็น Homelander แล้วออกไปข่มขืนคนอะไรแบบนี้นะครับ คือเรียกได้ว่า Black Noir เนี่ยพยายามใส่ร้ายป้ายสี Homelander คือเป้าหมายของเขาอย่างที่เราบอกกันว่ามันคือการจัดการ Homelander ให้จงได้อะทำยังไงก็ได้ให้ Homelander แม่งตายอะแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าคำสั่งยังไม่ถูกออกมา Black Noir ก็ทำทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้เลยครับ ให้ Homelander เนี่ยมันดูแย่ชีวิตมันพัง ซึ่งในความจริงแล้วใน comic เองเนี่ยคนที่ไปข่มขืนเมียของ Butcher เนี่ยนะครับผมไม่ใช่ Homelander นะ Homelander แม่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ตัวของคนที่ทำนะครับผมก็คือ Black Noir ต่างหากแล้ว Black Noir เนี่ยก็ใส่ความให้ Homelander ทำให้ Homelander เนี่ยเริ่มมีอาการเป็นบ้าขึ้นมานะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำไปแล้วเขาจำไม่ได้อะทำไมมีคนนี้ตายแต่เขาจำไม่ได้ว่าเขาเคยฆ่าคนนี้ไป หรือมีรูปของเขาไปจัดการฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงฆ่าผู้ชายในเวอร์ชันที่แบบวิปริตผิดเพศมากๆเรียกได้ว่าแบบบีบอวัยวะเพศแตกอย่างเงี้ยคือมันแบบเป็นสิ่งที่เขาจำไม่ได้ว่าเขาเคยทำ Homelander ก็เริ่มวิตกเริ่มวิกลจริตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมและสุดท้าย Homelander ก็เกิดบ้าขึ้นมาทำให้ Vought นะครับต้องสั่งให้ Black Noir มาฆ่า Homelander และมันก็คือเป้าหมายของ Black Noir มาโดยตลอดเลยว่าในที่สุดกูก็ได้ fulfill ได้ทำเป้าหมายในชีวิตของกูให้สำเร็จสักทีนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าในซีรีส์เนี่ยจะทำออกมาเหมือนกับ comic ไหมแต่บอกเลยว่าถ้าทำเหมือนกับใน comic เนี่ยโคตรพีคโคตรเดือดโคตรมันอย่างแน่นอนนี่เป็นเรื่องย่อๆของ Black Noir นะซึ่งหากใครอยากดูเวอร์ชันเต็มเนี่ยจริงๆแล้วใครชอบเรื่องราวโหดๆซาดิสซาดิสแนวฮีโร่อย่างเงี้ยแนะนำว่าควรไปดูตั้งแต่แรกเพราะ Black Noir ที่ว่าโหดแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะมีตัวที่วิปริตแบบนี้อีกเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบแบทแมนในเวอร์ชั่นของจักรวาล The Boys อย่างเงี้ยก็แบบโรคจิตมากๆเลยนะคือแบบแม่งบ้าแถมแบบมีความเป็นฮีโร่หน่อยๆด้วยมันก็ปนไปกันไปครับก็สนุกดีหรือแบบโรบินเองอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โหเรียกได้ว่าไม่สนใจเรื่องการเหยียดเพศเลยกูเอาเต็มที่เลยนะครับคือแบบกูไม่เอาเพศที่3เลยอย่างเงี้ยก็แบบ เหยียดเพศกันแบบชัดเจนมากๆคือเนื้อหาค่อนข้างจะรุนแรงสูงนะยังไงถ้าใครไปดูก็แนะนำอีกครั้งก่อนจะจากกันว่าดูเรื่องนี้ควรใช้วิจารณญาณนะครับหากคุณเป็นเด็กคุณไม่ควรดูอย่างแน่นอนเพราะว่าเรื่องราวมันค่อนข้างจะแบบ sensitive มากๆจริงๆก็ขอเตือนเอาไว้นะแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้นะแล้วไว้เดี๋ยวซีรีส์ The Boys เนี่ยมันออกมาทีละตอนทีละตอนเดี๋ยวเราจะนั่งแบบวิเคราะห์ให้ทีละตอนเลยเพราะเป็นซีรีส์ที่แบบผมชอบมากๆจริงยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับและก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีหนังฮีโร่ก็ตามนะครับแต่เราก็ยังคงพยายามที่จะหาเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันต่อไปขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังคงอยู่ด้วยกันนับตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเติบโตมาได้ถึงมากขนาดนี้ล้าน sub นะเว้ยเชียร์ช่องกูล้าน sub แล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะบ๊ายบายครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนจุ๊บๆรักนะจุ๊บ